ดูดวง ระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2566 ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ความคิดในด้านบวกมีมากขึ้นกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาหาท่าน ซึ่งเป็นเรื่องดี ที่จะเรียกพลังด้านบวกให้เข้ามาสนับสนุน ให้ท่านได้สมปรารถนาในสิ่งที่ทำมากขึ้น ทางด้านการเงิน มีเข้ามาจากสิ่งที่ท่านติดตามอย่างใกล้ชิด และสม่ำเสมอเป็นเงินก้อนใหญ่ ส่วนช่องทางหลักไม่มีอะไรต้องกังวล ทางด้านโชคลาภจากการเสี่ยงโชค การปฏิบัติหน้าที่บางอย่างทำให้ท่านได้มีโอกาสพบเจอกับบางคนที่พร้อมนำโชคลาภมาให้ท่านอย่างไม่คาดคิด ทางด้านการงาน อย่าปล่อยให้สิ่งที่ไม่สมบูรณ์ในสิ่งที่ท่านเห็นผ่านไปก่อนแก้ไข เพราะจะทำให้ยากกว่าเดิม ถ้าไม่แก้ไขในทันที ทางด้านความรัก รู้บางเรื่องที่คนรักไม่เคยบอก ถือเป็นเรื่องดีที่ท่านใช้เป็นประโยชน์ในการทำบางอย่างให้คนรักต่อไป ทางด้านสุขภาพ ขับขี่ยานพาหนะในช่วงนี้ ระวังอุบัติเหตุจากการลื่นไหลบนถนนที่มีน้ำขัง หรือน้ำมันหก ทำให้เกิดอุบัติเหตุและบาดเจ็บได้